ส่วนคู่ต่อมานี่สงสัยจิ้นไม่ขึ้นซะแล้วนะคะสำหรับคู่ของกุ๊บกิ๊บแล้วก็ฌอนนั่นเองก่อนหน้านี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าเอ๊ะตกลงจะเป็นคนรู้ใจกันหรือเปล่าแต่ตอนนี้ฌอนบอกว่าห่างๆกันแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ดูท่าจะยุไม่ขึ้นซะแล้วนะคะสำหรับคู่เพื่อนซี้สวีทหวานอย่างฌอนจินดาโชติกับสาวร่างเล็กพริกขี้หนูอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะล่าสุดนี้ฝ่ายชายออกมายอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยห่างกันจนแทบไม่ได้เจอเพราะว่าตารางงานของทั้งคู่เนี่ยยุ่งสุดๆค่ะแต่ว่าฌอนก็ยังทิ้งท้ายไว้ว่าที่ห่างกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยสถานะของตัวเองกับกุ๊บกิ๊บก็เป็นเพียงแค่เพื่อนกันอยู่แล้ว
ก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะห่างพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับถามแต่ล่าสุดก็ถ้าได้คุยจริงๆก็คือช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผมกับเขาสวนกันฮ่องกงพอดีก็จะได้ทำ
อ๋อไปฮ่องกงเหมือนกัน
ผมไปฮ่องกงก่อนนะครับไปกับคุณแม่ส่วนเขาก็ไปกับเพื่อนๆเขา
เราไม่ได้ Happy New Year ด้วยกันเหรอ
ก็ไม่ได้ happy เพราะว่าเอาคุณแม่ก่อนครับคุณแม่อยากเที่ยวเราก็เอาคุณแม่ก่อนแต่ว่าจริงๆก็ยังยืนคำเดิมว่าผมว่าคุณพี่เป็นเพื่อนกันครับก็มันจะมีช่วงเวลาสนิทคือช่วงเวลาที่เราว่างกันมาเจอกันแล้วก็ผมก็เชื่อว่าแต่ละคนช่วงนี้มันมีปัญหากันเยอะหมายถึงว่าไม่ได้ปัญหาส่วนตัวหมายถึงว่าตัวดิวเองหรืออะไรเงี้ยเราไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะมาเจอกันเราจะติดต่อผ่านข้อความทางไลน์มากกว่า
กลัวว่ามันจะยิ่งไม่เหงาอะค่ะยิ่งห่างมาอย่างนี้ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
มันเหงาอยู่แล้วครับแต่ว่าเราอย่าเอาความเหงาไปลงที่คนอื่นไม่อยากที่แบบเฮ้ยเหงาเราก็โทรไปเรื่อยอะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่าเอ้ย เมื่อถึงเวลามันจะมีมันก็จะมีแล้วก็พร้อมที่จะชัดเจนแต่ว่าจังหวะมันเป็นเรื่องของจังหวะด้วยครับยังไงก็ไม่ตัดขาดแน่นอนความเป็นเพื่อนผมมีให้แล้วก็ดูถามถึงเขาอยู่เสมอ
แต่ว่าตอนนี้นะครับต้องบอกสาวๆที่ยังโสดก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยครับเพราะว่าฌอนเนี่ยฝากบอกมาว่าหัวใจดวงนี้โสดสนิทแถมยังเหงามากๆด้วยครับ นี่ครับก็ ไม่รู้สิก็สุดท้ายเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกแล้วอะ
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันก็ห่างกันก็ไม่แปลกเนาะเดี๋ยวไว้มีเวลาว่างก็ค่อยนัดกินข้าวนัดเจอกันก็ได้
ก็ประมาณนั้นนะครับ